สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็พาทุกคนออกมาข้างนอกกันอีกแล้วนะคะแต่วันนี้เราจะมาที่โรงเรียนของไอม่ากันนะคะไอม่าก็คือหลานสาวนะคะลูกของน้านะคะ วันนี้ที่โรงเรียนของเธอก็จะมีจัดกิจกรรมนิทรรศการเป็นวันเสาร์นะคะให้เด็กนักเรียนมามีกิจกรรมเล่นสนุกกันนะคะก็จะมีของเล่นแล้วมีผู้ปกครองมาด้วยนะคะตอนแรกเราก็นึกว่ามันจะเหมือนที่เมืองไทยเราที่เด็กทำ ของมาขายอะไรประมาณนี้นะคะแต่ไม่ใช่นะคะก็จะเป็นกิจกรรมประมาณนี้นะคะที่โรงเรียนเขาจัดให้เด็กมาสนุกกันจะเป็นวันเสาร์เรามาวันเสาร์นะคะ เขาก็บอกว่าอยากให้บาร์บี้มา บาร์บี้ก็คือภาษา อูรดูนะคะบาร์บี้ก็คือพี่สะใภ้อะนะคะเขาก็เรียกว่าบาร์บี้บาร์บี้นะคะอยากให้บาร์บี้มา งานที่โรงเรียนของเขาเราก็เลยมากับเขานะคะก็จะต้องมีผู้ปกครองมาด้วยนะคะก็จะมีของเล่นเด็กเด็กนักเรียนก็จะเป็นระดับประถมอะค่ะที่โรงเรียนนี้นะคะก็จะเป็นระดับประถมก็จะมีของขายมีพวกหนังสือไอศครีมและอันนี้ก็คือปานิปุรินะคะปานิปุริ หลานสาวเขาก็ มาถึงเขาก็จะกินก่อนทั้งที่ก็อาหารเช้ามาแล้วนะคะ อาหารเช้าก็ทานมาแล้วแต่คุณเธอก็คือจะกินปานิปุริก่อนยังไม่เล่นของเล่นอะไรทั้งนั้นเพื่อนชวนไปเล่นของเล่นเธอก็บอกว่า ยังเดี๋ยวฉันจะไปซื้อปานิปุริก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะปานิปุริเสร็จแล้วเธอก็ซื้อมาเสร็จเธอก็มาชวนเพื่อนกินเพื่อนก็บอกยังไม่กินเพื่อนไม่กินเธอก็เลยต้องยืนกินอยู่คนเดียวเนี่ยค่ะ ยืนกินก็จะมีปานิปุริแล้วก็มีน้ำซอสราดนะคะแล้วก็ถือน้ำซอสให้มันก็ไม่มีที่นั่งให้นั่งกินนะคะเพราะว่าเขาจัดเป็น นิทรรศการให้เด็กวิ่งเล่นให้เด็กมีกิจกรรมอะไรอันนี้นะคะแต่คุณครูเขาก็บอกว่าต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยดูแลนะคะ แล้วก็ เวลา มีปัญหาอะไรเงี้ยเนาะเขาก็จัดกิจกรรมประมาณทั้งวันค่ะวันเสาร์ทั้งวันเราก็มาแล้วก็มีโอกาส ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้ชมว่ากิจกรรมของโรงเรียนที่นี่มันก็จะต่างจากบ้านเรานิดนึงเด็กนักเรียนก็จะเป็นระดับประถมประมาณอายุไม่เกิน12ปีอะค่ะประมาณนี้นะคะอย่างหลานนี่ก็คือ8ขวบเธอก็อายุเพิ่งจะ8ขวบนะคะก็จะมีของเล่นนะคะก็จะมีผู้ปกครองมา พาลูกๆหลานๆมานะคะ ก็ตอนแรกเรานึกว่าจะมีการประชุมผู้ปกครองด้วยปกติของเราก็จะมีประชุมผู้ปกครองแต่ละชั้นแต่ละชั้นแล้วก็อย่างสมัยเราเด็กๆเนี่ยก็จะมีทำขนมไปขายทำของไปขายสำหรับชั้นนี้ห้องนี้มีอะไรมาขายอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พอทานเสร็จคุณเธอก็จะขึ้นไปเล่นกับเพื่อนได้ ฉันถึงจะไปเล่นกับเพื่อนได้นะคะ ก็จะมีของเล่นประมาณนี้นะคะ ผู้ปกครองก็จะยืนพาลูกหลานมีเด็กเล็กมาด้วยนะ เด็กเล็กก็จะพาลูกหลานมาด้วยเนาะ เด็กที่นี่ก็จะเยอะนะคะ หน้าตาเขาก็น่ารักนะ เวลาเขาแต่งตัวออกมาข้างนอกอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็มองว่าเด็กที่นี่ก็น่ารัก พวกเขาก็สนุกกันนะคะ เด็กมันก็คือผ้าขาวอะเนาะ อยู่ที่ไหนเขาก็ปรับตัวของเขาได้ ผู้ปกครอง ก็ดูแลค่ะ เนี่ย ก็หน้าตาน่ารักดีนะคะ เด็กผู้ชาย ก็จะมีของเล่นเท่าที่เห็นนะคะ เราก็จะไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายนะคะ ก็จะมีของไม่เยอะอะค่ะ ก็จะมีร้านค้าอยู่ประมาณ 3-4 ร้าน ก็จะมีร้านขายของเด็กเล่น ร้านขายหนังสือประมาณนี้นะคะ ของเล่นที่หลานเล่นได้ก็จะมีแค่ม้าหมุนตัวนี้ แล้วก็ที่กระโดดตรงนั้นน่ะนะคะ แล้วก็มีเรือเหาะ แล้วก็มีเรือเหาะ แล้วก็มีนะคะถุงลมตรงนั้นที่เขาเรียกอะไรอะ นั่นนะคะ ประมาณนั้นแหละ ก็จะมีแค่นี้ค่ะกิจกรรม เราก็จะไปแค่ช่วงเช้า ช่วงเช้าประมาณ 9 โมงค่ะ เรามาถึงที่นี่ 9 โมง ช่วงนี้อากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะ เรามาถึงที่นี่ 9 โมง ก็อยู่กันที่นี่สักประมาณสัก 2 ชั่วโมงอะค่ะ เพราะมันไม่มีกิจกรรมอะไรให้เล่นมากมายนะคะ ค่ะ อันนี้ก็หลานก็มาเล่นอันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ถ่ายให้มาให้ทุกคนได้ดูว่าโรงเรียนที่นี่นะคะ เวลาเขามีกิจกรรมอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนเอกชนนะคะ โรงเรียนที่หลานเรียนก็จะเป็นโรงเรียนเอกชน ไม่ใช่โรงเรียนรัฐบาลนะคะ คุณครูก็จะเป็นมีคุณครูต่างชาติบ้างนะคะ ค่ะ เราก็คงถ่ายมาได้ไม่ชมให้ได้ไม่เยอะ เพราะมันมีกิจกรรมแค่นิดเดียวนะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปวิดีโอของเรานะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วโอกาสหน้าเราไปที่ไหนเราจะถ่ายบรรยากาศที่ปากีสถานให้ทุกคนได้ชมกันอีก สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ